พากินข้าวปุ่นบ้านหนองบัวหน่วยครับมื้อนี้
เอา20ใช่ไหมคะ หรือ
10 บาท
บาท
10 บาทครับ
ได้
ครับว่าฟ้าจังสิเอาอีกครับครับบ่อิ่ม ธรรมดาในอำเภอยางตลาดมัน <laughs> บ่มีขาย มากินแถวบ้านแต่ของ ผมอยู่บ้านปากทางฮี่เหรอยาย
จ้าได้เลยค่ะ ขายจนซื้อได้ข่อย
มาอะไรล่ะจ๊ะ
ข้าวปุ้นก็10 บาทครับไปอยู่บ้านหนองบัวหน่วยครับ อยู่ใกล้ๆปากทางฮี่บ้านผมครับ ลองเบิ่งราคา10 บาทครับมันสิเสียบบ่
โอ้ยก๋วยเตี๋ยว
เป็นขายหลายอย่างครับตำปลาตำหุ่งก็มีเดี๋ยวเที่ยวนางจะมากินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นครับ ก๋วยเตี๋ยว20 บาทก็มีซ้ำ
ไปหาหลานแล้วนะ
สุดประหยัดเลยครับ มากินบ้านนอกครับบ่ได้กินในอำเภอครับ มากินบ้านหนองบัวหน่วยครับเก็บ ใกล้บ้านผมครับเขตตำบลยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผมเป็นว่าขาย20 บาทแต่ว่า10 บาทก็ขายผมเลยเอา10 บาทครับ
ตรวจวัดหัวใจอีกเทื่อนึงกันหัวใจมันเต้นมันเต้น แต่มันเจ็บออก มันหอดมันเจ็บมันออกได้ เอออันมันหัวใจมัน
พันคามพันเท่าไหร่พันจะเท่าไหร่
ทุกคน9 เดือนกับสัปดาห์นี้จ้ะ
กลับมาได้เหรอนะ
เออ คนคุยกันไม่ได้หรอก
ของพี่ตุ๊ก
ที่2 สัปดาห์มัน10 เดือนก็2 อาทิตย์
เลขข้อเลขข้อสามเทือบ่ออกนอนโรงพยาบาลสามเทือเออสามคืน คืนที่สี่สี่สามไปเลยค่ะ หมอของผ่าตัด
บอกว่าคนต้องลวกผักแซ่บอย่าง
หมอของคนลงมา
ไม่ว่าแซ่บผู้นั้นหรอกด้วย
มันติดของผู้
ต่างๆ
ทั่วไปของ
คนป่าแล้วเนาะ
มันกลับหัวอยู่แต่ว่ามันยังออกมันก็นอนนิ่งเนาะมันก็เห็นแม่เอง
มันบ่ลงไหนนั่น
แม่มันติดทั่วไปออก
ลงบ่ได้
ไม่ได้ถ้าออกเองคือแม่
เขาลงไหนโทรศัพท์เนี่ยออกแล้วไปกินเลย หน้าตาเฮ็ดหมูลูกให้ทั้งข้าวทั้งโลกมาเฮงทั้งกันเนี่ยท่านได้ออกท่านออกกัน
หากินน้ำมันนอกมันกินง่ายครับ
จะมาให้ไหมอย่างแก้มนี่มันจะมาขึ้นหลอกไม่ให้
ไปดูเบื้องที่ รายการนายอั๋นได้ รายการนายอั๋นได้ใน YouTube พิมพ์เข้าไป
พูดจะทายกับน้องไทยถ้าถูกบอก
ที่สูงพี่น้อง
อืม
แต่ก่อนหัวใจมันเต้นเป็นเจ็บเพิ่นซื่อๆเพิ่นก็เลยบ่กล้าให้เพิ่นย้านมันเสี่ยงย้านหัวใจวาย ไปถามเพิ่นอยู่เมื่อวานมันเสี่ยงอะไรวะเพิ่นว่า
หาตะเวนกินน้ำมันนอกครับ ราคาถูกดีครับ
เขาเมื่อยทางที่เขายางไปเขาก็เมื่อย
จ้ะ
ของพี่ตุ๊กนั่น อันพาออกเพราะว่า เด็กน้อยบ่ มันหัวไหลแล้วก็
จ้ะ
วัดน้ำตาลโอ้ยวัดเลือดตรวจเลือดวัดน้ำตาลแล้ว
จ้าความดันสูง
แม่น้ำตาลสูง
มันโดนสูงมันเลยไป
ก็ย่านเสี่ยงเป็นเบาหวานย่านน้องเป็นจังซี่ล่ะ
นี่เหมือนเราพุด
ไป
เมื่อพุดหยังว่านไปเพิ่นก็ถามมันเลยเพิ่นว่าอยากจะผ่าเองอยากจะคลอด
ย่องเลย บ้านยา
ไป
บัดนี้
ผู้เดียว
คันคลอดเพิ่นของอันว่ามันเก้าเดือนปกตินี่ก็ดีแล้วก็บ่ทันให้เป็นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะงั้นคุณหมอผ่าให้ก็ตามใจตอนที่6เดือนตัวนี้ก่อนนะเพิ่นว่าให้มาใส่ก่อนถ้า ยามมื้อเช้านี่เพิ่นนัดอ้อน9โมงเช้าวันที่6ให้อ้อนไปวัดหัวใจถ้าหัวใจอ่อนปกติเพิ่นก็ผ่าให้เลยผ่าในมื้อนั้น
แอลกอฮอล์ครบแล้ว ของพี่ตุ้งให้โว้จักสายเหี่ยวแน่ตัวจังซั่นล่ะเบี้ยสิได้
<laughs>
มาที่เอาละอันนี้ใช้ตัวเขาให้ออก
ว่ามึงแต่จานเดียวมันสิอิ่มบ่ครับ
เขาให้นอนเลยจังซี่บ่ให้เหี่ยวเลย
<coughs> 10 บาท
นั่งอยู่กับหันเขาบ่ให้ย่างเลย
ถ้าไปอิ่มสิเอาอีกจานหนึงครับ
ที่นะล่ะ มีเดียนออก
ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ขายนะครับ
นะ เออ ว่าเดียนออกเขาไปดำนารับจ้าง
ว่าตาย
เดียนออกไปดำนารับจ้างไม่ตัวไปเครื่องมือเขาจ้างมือละ25 บาท คน
ก๋วยเตี๋ยวก็ขาย20บาท
ให้10 บาทใช่ไหม มือละ25 บาทค่าดำนา ดำนาไปตัวเรียนออกอย่างดี เจ็บท้องเลยไปนอนโรงพยาบาลมื้อนั้น ไปนอนแล้วบ่ออกเลยกลับขึ้นมาเงี้ยมื้อไปดำนานั่น ไถนามีลูกได้3 เดือน2 เดือนไล่ควายแลน ไถนานี่ไล่ควายแลนเลย
นอนพร้อมกันเขาออกจังว่าได้เบิดแล้วยายเติมคนขี้คนเหี่ยวอยู่เดี๋ยวนี้
ออกกันยากบานเด้งออกเลย3 โล 6 ขีดออกเองเลย
ไทยไม่เรื่อยอยู่กดเข้าไปเบิ่งรถ
หลุดตด
มันแม่น
แต่
บ่ได้ออกเลย
จิ๋วน้อยนั่น2 โล 2 โล 8แต่เยี่ยน3 โล 6 ขีด
เรื่อยครับ
ออกมาแล้ว 4 โลแล้ว
<coughs> เรื่อย <coughs> เรื่อย <coughs> ขายน้ำแข็งปั่นพร้อมบ่
ขายน้ำปั่นค่ะแต่ว่าต้องทานะคะปั่นได้ผู้เดียว
ผู้ใดว่ามีผัวขี่เครื่องบินมา แต่จะมัน ที่คอยไปเอา เอาเนี่ยขี่เครื่องบิน
ว่าสั่งน้ำแข็งปั่นอีกกันนึงครับ
ง่ายของยาม เช้าแม่ เมียนของเรายามแรงก็ ขี่รถทัวร์มา ขี่รถขี่รถ
เอาน้ำแข็งปั่นนะครับจักแก้วนึงนะ
ค่ะในเด้อค่ะปั่นได้ผู้เดียวแม่ค่ะแป๊บหนึ่ง
เพิ่นอันปั้นเขาอยู่
เพราะว่าแม่ม่านก็ขึ้นบ่ได้
เดี๋ยว
ปั่นได้ผู้เดียวค่ะ
อ๋อ แก้วกับข้าวปุ้นครับ 10 บาทครับ เอาเลือกซื้อ 10 บาทซะก่อนครับ กิน ขายฮอดไอ้ลูกชิ้นพร้อมครับ แต่ว่าคนละร้านครับ ไม้ละ 5 บาท ถ้าบ่อยากครับ บ่กินดอก
อันรออีกยาวอยู่จ้ะ เอาเส้นยังละ
ขายอาหารตามสั่งพร้อม อันนี้แม่ค้าร้านนี้ต่างหากครับ คนละร้าน แต่ว่าเฮือนเดียวกันครับ <coughs> ผมสั่งกินข้าวปุ้น <laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็ขายครับ 20 บาท ตีนไก่ ขายจั่งใดครับ ตีนไก่นี่
สามอัน 20 จ้า
ปีกไก่ ทอดปีกไก่ อ๋อ สามอัน 20 บาท
ลูกมันมาแอบเอาค่ะ ล้างครกด้วย มันบอกอีแฟนว่าพ่อตาม
ส้มผัก
แม่บอก
แมวใส่ตำปลาครับ ตำบักหุ่ง บ่ทันเคยมากินร้านยายเทื่อดอกครับ ก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บบ่นี่
ลองเบิ่งซะแล้ว เอากะว่าข่อยเฮ็ดสุดฝีมือล่ะ แซ่บบ่แซ่บก็กินลองเบิ่ง
อันนี้มันน้ำแข็งปั่นครับ ไปซื้อน้ำแข็งปั่นนี่แม่ค้าเพิ่นก็บ่ทันได้ขาย น้ำแข็งปั่น โอ้ย นมปั่น นมเย็น ครับ กินแซ่บครับมื้อนี้ครับ ข้าวปุ้นครับ 10 บาท ร้านบ้านหนองบัวหน่วยครับ เขตอำเภอยางตลาด ตำบลคลองขามครับ บรรยากาศในหมู่บ้านครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ลาไปแล้วครับ รายการนายอั๋น สวัสดีครับผม